จากคลิปที่เราสร้างแผนที่โลกนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ต่อเนื่องจากอันนั้นนะครับ เพราะว่าเรื่องราวบนโลกมันน่าสนใจมากนะครับ เรามาดูบทสรุปกันดีกว่า ประเทศต่างๆบนโลกของเราเนี่ยบทสรุปจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ตอนนี้มันเริ่มการวุ่นวายมากๆนะครับ การรบกันในแอฟริกาเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ไฟให้ทุกประเทศเลยนะครับ ให้เขาได้มีการรบกันอย่างรุนแรงนะครับ ผมนี่เป็นพระเจ้าที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับ เราจะใส่ไฟให้ทุกประเทศเขารบกันนะครับ เขารบกันนะครับ เขารบกันนี่เขารบกันนะครับ ให้เกิด ความวุ่นวายนะครับ ในโลกของเรานะครับนี่ครับท่านผู้ชม ทุกประเทศก็เริ่มรบกันนะครับ การเดินเรือเนี่ยนะครับเขาเดินเรือกันในนี่มากเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนจะโดนยึดไปแล้วนะ เปลี่ยนผ่านอารยธรรมกันไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราแทบไม่รู้แล้วนะครับว่าประเทศดั้งเดิมที่ก่อสร้างขึ้นมาจุดแรกเนี่ยเขาเป็นประเทศอะไรนะครับ เราอาจจะดูได้แค่ในส่วนตรงนี้นะครับว่าราชาที่ปกครองอยู่ปกครองพื้นที่ตรงไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้เหมือนสีฟ้าตรงนี้จะปกครองด้านบนตรงนี้แล้วมีเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ปกครองตรงนี้อยู่มันเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมมันเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนทางเอเชียเนี่ยก็มีการยึดตรงนี้นะตรงนี้ผมเริ่มพูดไม่ได้แล้วว่าประเทศไหนประเทศเป็นประเทศไหนนะครับ เนื่องจากความวุ่นวายเนี่ยมันมหาศาลมากมายเลยนะครับ แยกแทบจะไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ถ้าเกิดเราดูเขตอารยธรรมนะครับนี่ท่านผู้ชมเราจะเห็นเลยนะครับว่าสีไหนยึดตรงไหนได้แล้วบ้างนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเขาจะมีพื้นที่ด้านบนด้วยนะครับ ในสีน้ำเงินเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเขาจะโดนยึดจนเหลือแค่นี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยอารยธรรมเขาปกครองเกือบหมดของอเมริกาใต้แล้วนะครับ มีติ่งด้านล่างตรงนี้ที่ยังเหลือรอดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ส่วนน้อยๆตรงนี้นะฮะและทางขั้วโลกใต้เนี่ยเขายึดได้เกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้สีม่วงเริ่มล่าถอยมาตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ส่วนทางออสเตรเลียเนี่ยก็ยึดพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับตรงนี้แอฟริกาเขาปกครองประเทศแล้วก็เริ่มลามมาทางเอเชียแล้วนะครับ ทางยุโรปนะครับตอนนี้เหมือนจะถูกยึดนะครับไปด้วยอันนี้หมดแล้วนะครับ ปิดเส้นทางตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันปิดเส้นทางกันอยู่ท่านผู้ชมวุ่นวายมากวุ่นวายมาก ผมไม่สามารถอธิบายได้ถูกแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายมากดูดิตรงนี้นะครับเหมือนบางเมืองจะเริ่มขึ้นอารยธรรม modern ได้แล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม เริ่มสร้างตึกอะไรกันได้แล้วนะครับ รบกันอย่าง วุ่นวายมากๆนะครับ โอ้โคตรมันเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ออสเตรเลียเขาก็ ทำการ พัฒนาเมืองไปได้ไกลนะครับ เริ่มขึ้น modern แล้วเช่นกันนะครับ การเดินเรือคึกคักมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนทาง อเมริกาเนี่ยก็ยังต่อสู้กันอยู่ตรงนี้นะครับผู้ชม ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาแบ่งกันอยู่ครึ่งประเทศตรงนี้นะฮะ เรามาดูกันต่อดีกว่านะครับ ในส่วนเขตอารยธรรมนะครับ ตอนนี้เหมือนทาง เอเชียเนี่ยจะยึดกันเกือบครอบทั้งหมดนะครับเหลือทางรัสเซียด้านบนอยู่ติ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งด้านบนตรงนี้มันจะไอ้นี่เกินไปนะท่านผู้ชมผมอยากจะลบมันออกมาจากแผนที่เลยอ่ะผมหาก่อนนะครับว่าผมสามารถทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้างนะครับอาจจะแผ่นดินไหวรัวๆตรงนี้ นี่นะแผ่นดินไหวรัวๆเพื่อที่มันเป็นขั้วโลกเหนือไง มันเป็นขั้วโลกเหนือมันต้องไม่มีแผ่นดินเลยนะครับท่านผู้ชม เราอาจจะต้องทำการลบทิ้งนะฮะลบทิ้ง ใช้อะไรลบทิ้งดีนะเป็นผมนึกก่อนนะครับ ใช้อันนี้เลยแล้วกันนะครับ ในการลบด้านบนทิ้งนะครับ ให้มันแบบเกือบหมดเลยนะครับเราใช้นี้เราใช้เป็นน้ำนะครับ เอากลับไปมันกลายเป็นหญ้าสีเขียวทั้งนั้นโอ้โหเอ้ยนี่ทำเป็นน้ำฮะ นี่ฮะเราลบตรงนี้ทิ้งเลยฮะ เนื่องจาก มันที่จริงมันต้องไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับ นี่ฮะเราก็เลยลบทิ้งตรงนี้เลยฮะโอเค ทุกคนเลยว่ายน้ำเข้าฝั่งอ่ะโอ้โหโคตรอึดข้างบนนี้มันหนาวมากเลยนะ ทุกคนว่ายน้ำเข้าฝั่งฮะ เนื่องจากมันไม่มีจริงอยู่บนโลกครับเลยต้องลบทิ้งฮะ ไปมันไม่มีจริงอยู่บนโลกแล้ว โอเคตอนนี้เขาว่ายน้ำขึ้นมากันฮะ โอ้โหตอนนี้ประเทศเขายึดกันยากมากๆเลยฮะ เนื่องจากแบบมันแผนที่มันใหญ่ด้วยนะครับ โหต้องใช้เวลาเดินเรื่องอีกนานเลยกว่าเขาจะ เห็นบทสรุปจริงๆนะท่านผู้ชม นานเลยอะตอนนี้ทางขั้วโลกใต้โอ้โหขั้วโลกใต้พัฒนาอย่างกับแอตแลนติส ดูดิมีขึ้นเมือง modern แบบยิ่งใหญ่แล้วอะ โอ้โหขั้วโลกใต้นี่อย่างแอตแลนติสนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยเรามาดูตรงออสเตรเลียตรงนี้ก็ออสเตรเลียก็ยังชิลๆนะครับไปได้เรื่อยๆ ทางอินโดนีเซียนะครับก็ยังไปได้เรื่อยๆนะใครเอาท่าเรือมาปิดช่องแคบตรงนี้ฮะ นี่การเดินเรือเข้าอ่าวไทยนะครับก็ยังเดินเรือได้เรื่อยๆนะครับเฮ้ยผมจำชื่อช่องแคบนี้ได้แล้วตรงช่องแคบตรงนี้เขาเรียกว่าช่องแคบสุเอซนะครับใช้เดินเรือกันจริงๆด้วยนะดูดิ โอ้ AI โคตรฉลาดนะครับ ปกติการเดินเรือสมัยก่อนที่ยังตอนยังไม่ได้มีคลองตรงเนี้ยเขาใช้การเดินเรือผ่านช่องแคบยิบรอลตาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นทะเลดำแล้วก็เดินทางอ้อมมาเพื่อมาทางเอเชียเราครับตอนนี้เขาใช้ช่องแคบจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะตรงนี้นะครับด้านบนก็โอ้โห สู้รบมันต้องสู้รบกัน มันต้องสู้รบผมทำให้มันเดินเรื่องไว มากๆก่อนโอเค แล้วเราก็ต้องทำให้เขาลบกันลบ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 ต่อสู้กันเพื่อจะเห็นบทสรุปเร็วๆต่อสู้กัน โอเคตรงนี้ญี่ปุ่นนะครับโอ้โหญี่ปุ่นก็ เริ่มขึ้นนี่แล้วนะครับเริ่มขึ้นเมือง modern บ้างแล้วนะครับตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วประมาณ700ปีรวมตั้งแต่สร้างโลกเลยนะครับก็เห็นอะไรมากมายนะตรงนี้โดนอะไรอะ ตรงนี้โดนอะไร ไม่รู้ครับท่านผู้ชม โอ้พายุครับพายุต้องมาแล้วจังหวะนี้ พระเจ้าต้องเสกพายุแล้วนะครับญี่ปุ่นนะฮะนี่โดนพายุ พายุพายุพายุ ทอร์นาโดทอร์นาโด ทอร์นาโดหลายลูกภายในปีนี้ ทอร์นาโดทอร์นาโด ต้องมีเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดด้วยนะครับญี่ปุ่นเนี่ย นี่ภูเขาไฟระเบิดไกลๆหน่อย ภูเขาไฟระเบิดตรงโน้น แล้วก็ตรงนี้ภูเขาไฟระเบิดตรงใกล้ๆเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงนี้มันจะมี วงแหวนนะครับวงแหวนไฟนะครับนี่มีภูเขาไฟระเบิดนะครับ นี่นะครับโอ้โคตรจริงจังอุ้ยข้างล่างนี่ยึดกันยังแบบนี้เลยอ่ะ ดูดิ ยึดกันได้แล้วนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ยึดได้แล้วนะครับตรงนี้ยังยึดกันไม่ได้เลยสองประเทศนี้สู้กันไม่หยุดไม่หย่อนครับตรงนี้ ตรงแอฟริกาเนี่ยเขายึดคืนกันได้แล้วนะครับตรงนี้เอเชียนะครับเหลืออยู่แค่ส่วนตรงนี้นะครับ โอ้ มันจังเลยนะท่านผู้ชม มันมาก โอ้ตีกันไปตีกันมานะครับไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับเดี๋ยวรอให้เวลาผ่านไปสัก 2,000 ปีก่อนไหมแล้วเราค่อยมาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 2,215 ปีนะมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับมาดูกันที่ประเทศไทยนะครับตรงนี้มีตึกโมเดิร์นขึ้นมากันใหญ่แล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเมืองที่ เป็นทันสมัยกันเกือบจะหมดทั้งโลกแล้วนะครับ ในส่วนประเทศไทยเนี่ยยังมีบ้านที่เป็นบ้านเรือนอยู่บ้างนะครับมาดูทางประเทศจีนเนี่ยก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับมาดูทางญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหญี่ปุ่น กูดูโคตรเป็นญี่ปุ่นเลยมีต้นซากุระต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านบนเนี่ยมีโฆษณาป้ายโฆษณาอะไรสักอย่างด้วยนะครับ มาดูทางโอ้ยอินโดนีเซียก็ยิ่งใหญ่นะไม่ธรรมดา มาดูด้านล่างเนี่ยโอ้โหออสเตรเลียนี่คือแบบโคตรใหญ่นะครับ ว้าวนะฮะมาดูทางฝั่งแอฟริกากันบ้างนะแอฟริกาก็เป็น modern กันหมดแล้วนะครับมีข้างล่างนี้ที่ยังเป็นบ้านเรือนเยอะอยู่นะครับทางอเมริกาใต้เนี่ยโอ้โหอเมริกาใต้เขารวมประเทศกันได้แล้วครับเป็นสีน้ำเงินฮะท่านผู้ชม เฮ้ยอ่ะเปลี่ยนสีตอนหน้าต่อตาหมดเลยกลายเป็นสีชมพูเฉยเลย ตัวนี้นะครับกลายเป็นสีน้ำเงินเฉยเลยอะตัวนี้มันแยกประเทศอะไรกันยังไงเดี๋ยวค่อยดูว่ากันอีกทีนึงครับ ตัวนี้สงครามก็ยังคงเกิดขึ้นนะท่านผู้ชม ตรงอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่สามารถรวมกันได้น่าจะเป็นพันธมิตรกันไปแล้วนะครับตรงส่วนตรงนี้เป็นตึก modern กันหมดแล้วนะครับโอ้ตรงส่วนกินแล้วเปลี่ยนสีตรงหน้าตาเลยอะไรกันครับเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับช่วงนี้ เรามาดูในส่วนทางขั้วโลกใต้เนี่ยก็ ยังรบกันอยู่ครับเหมือนตรงนี้จะเป็นเขตอาณานิคมของอเมริกาด้วยนะครับในส่วนของอเมริกาใต้เนี่ยก็ยังแบ่งแยกกันอยู่2ประเทศตรงนี้นะครับแคนาดาอเมริกาแบ่งแยกกันนะครับ ในส่วนตรงแอฟริกาก็แบ่งแยกกันเหมือนกันนะครับทางเอเชียเนี่ยก็สามารถยึดประเทศได้เป็นแนวทะแยงด้านบนแบบนี้นะครับญี่ปุ่นก็ยังคงรักษาดินแดนญี่ปุ่นอยู่นะครับตอนนี้ก็ส่วนในด้านบนตรงนี้นะครับก็ทางรัสเซียและพวกนี้ก็ยังยึดตรงนี้อยู่นะครับตรงออสเตรเลียก็ยึดตรงด้านบนตรงนี้ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมว้าวสุดยอดไปเลยฮะเอาละครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่ก็คือ 2,000 ปีผ่านไปนะครับบ้านเรือนนะครับเริ่มเป็นทันสมัยเป็น modern กันหมดแล้วนะครับส่วนการรบก็ยังมีการเกิดขึ้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆนะครับในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้าง สงครามนิวเคลียร์กันนะครับอันนี้ spoil ไว้ก่อนเลยว่า EP หน้านะครับเป็น EP ที่ถ้าเกิดโลกของเรานะครับเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นนะครับมนุษย์นะครับจะยังสามารถเอาชีวิตรอดหลังจากสงครามนิวเคลียร์ได้หรือเปล่าไว้ติดตามกันที่ EP ต่อไปเลยนะครับใครชื่นชอบซีรีส์นี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับจำลองการเป็นพระเจ้าแผนที่โลกนะครับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย